พ่อผู้ใหญ่ครับ ผมเป็นตัวแทนประกันชีวิตครับ ทุกเมื่อนี่ชีวิตเฮาไปไสมาไสกะเสี่ยง อยู่บนถนนกะเสี่ยง เพื่อนแท้ประกันภัยครับ พร้อมที่คุ้มครองเฮาตลอด
อืม
ซื้อปุ๊บคุ้มครองปับผู้ใหญ่ซื้อเลยเนาะครับเนาะเอาเบิ่งครับรายละเอียดครับ
เอาการคุ้มครองมีแบบใดแน่ล่ะ
มีทั้งอุทกภัยวาตภัย ทุกภัยนะครับ สาธารณภัยต่างๆย่างไปตกหลุมปักนั่นสิครับก็คุ้มครองครับ
โอ้คุ้มครองหลายตัวเนาะ
หลายครับเบี้ยกระถือครับว่าต้องไปทิมชีวิตไว้ให้เป็นภาระของลูกหลาน
อื
เขารับผิดชอบเจ้าของเลยครับ
ม
รับประกันทุกความเสี่ยงครับ
อ้าวเข้าท่าไว้มักมันนี่ละมักว่าประกันความเสี่ยงนี่ละ
ครับเท่านั้นก็เฮ็ดเลยเนาะครับเนาะเอาเส้นมุงนี้ครับคุณยายครับเส้นมุงนี้ครับ
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลย มองนี่เลยบ่
ครับผมเส้นครับบัดนี้เฮาสิบ่ได้เป็นภาระของผู้ใด ตายไปก็ได้เงินล้านครับคุณยายครับ
ตายเลยบ่
ครับตายไหมครับที่ได้เงินล้านอยู่นี่ครับ
โอ้ยเอ้ยพันอยากใส่ละ
เอากระลังเบิ้งบัดเทือมันได้
โอ้ไปเจ้าเนาะ โอ้เสียงหล่อดี
ไปใส่มาลูก
มาที่เฮือนผู้ใหญ่บ้าน พอดีทนายเพิ่นมาขายประกันให้หนูก็เลยซื้อให้พ่อนี่ล่ะ
ซื้อประกัน
จ้า
คือซื้อประกันดี
เอาก็ซื้อให้เจ้านั่นตัวเบิ่งดูไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน เฮ็ดงานหนัก หลังสู่ฟ้าหน้าสู่ดินปากกัดตีนถีบจนแขวโวเบิดแล้ว
เออ เฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่ก็เฮ็ดเพื่อลูกเพื่อเต้าหั่นล่ะ วางพื้นฐานเพื่ออนาคต บ่ได้เบิ่งปากเขายามเขาอยู่เขากินก็ให้มีอยู่มีกินนำเขา บ่เป็นหยังเราบันจังแรงจังแรงคือเขาผู้อื่น
จ้า เออพ่อ อย่าลืมไปไถนาหุ่นไอ้ยายคองเด้อ แล้วว่านัดมื้อใดก็บ่ไปให้เลาจักเทื่อมีแต่นัดนัดนัดแล้วก็บ่ไป
สิไปอยู่ก็ยังว่าพ่อซ้อมรถมาแล้วอยู่นี่แม่รถห้าง ซ่อมไปอาทิตย์เลยมันบ่ทันแล้วอยู่นี่
ก็จั่งซั้นล่ะ รถมันก็คือคนนี่ล่ะใช้งานมันดุมันก็สิสึกหรอเป็นธรรมดา ฮู้บ่รถมันมีประกันแม่นบ่เจ้าก็ต้องมีประกันคือกัน
เออ เขาคุ้มครองไปประกันน่ะนะ
คุ้มครองแล้ว
ไปเบิกไม่พอใส่ก่อนเลยเด้อ แล้วถ้าตายไปสิบ่ได้ใส่วะ
โอ้ย เจ้าก็ว่าไปเนาะไปหานึ่งข้าวดอก
โอ้สังเกตเทศให้ทั้งบ่เหยียบเลยเนาะแอลนี่
เอ้า ได้อยู่บ่ลูกพี่เดี๋ยวนี้
มาเล่นสิล่ะ
โอ้
โอ้ยแพ้ดามคะแนนเดียวนี่อยากลองใหม่อยู่เด้เดี๋ยวนี้
เออพ่อใหญ่เด็ด
ไม่หยังล่ะ
เจ้าเห็นทนายไส้บ่
เห็น เป็นหยัง
ไปตั้งแต่ว่าตกหานี่แม่ เนี่ยกูนำพ่อเด้อคนนี่
น้ำหาเราเห็นหยังเรารักเขาปลูกเจ้าตีเดี๋ยวนี้
เออสองสอบพูดแล้วเฮ้ย หาพี่ปอบเอ้ย ถามซอกแซ่บมันเจ้าก็เลย
แม่นเจ้าน้ำหาเราเห็นหยังทนายไส้หั่นน่ะ
นำหาตัว มาตัวขายประกันให้ข่อยว่านี่แหม่
ตัวจังได คนพ่อหน้าพ่อตาไปหาว่าว่าเรามาตัว
ว่าตัวจังได้ คำเพิ่นว่า ซื้อประกันวันนี้คุ้มครองทุกกรณี ประกันความเสี่ยงพะนะพะนะ
ประกันความเสี่ยงว่าสันทอ
อือ
โอ้ย
เจ้าเห็นแล้วบ่ล่ะ
พุ่น อยู่บ้านเอาเสิร์ชพุ่น
เออ ไปทางไปเลยไปเลยไปเลย ถามแม่ก็บ่ได้
อุ้ย
ต้องมีอารมณ์
เฮ้ยจังเป็นหยังดอกว่าก็บ่ฮู้เรื่อง เรื่อยๆเรื่อยๆรู้ๆรู้ๆ
ตกลงเจ้าสิขายข่อยอีหลีติดประกันนี่
ครับผม
บ่ซื้อบ่ได้บ่
บ่ได้ครับมันเป็นประโยชน์สำหรับคุณลูกค้าเองครับ บาดตายมามันคอยมาเป็นภาระของลูกของหลานครับ
โอ้ยเนาะ เอ้า ซื้อก็ซื้อ ใส่ถุงมากิโลเท่าไหร่ล่ะ
ว้าย ประกันนะครับบ่แม่นปลาแดกคนที่ใส่ถุงสั่งกิโลขาย อือครับ เอาเสิร์ฟเป็นยังไงได้เบี้ยมาไปกล่องหนึ่งอะ
บ่อยากพาก บ่ได้นอนเบิดคืน
เที่ยวเงียมัน
เออ ว้าย หาเว้าหลายเถาะ วีบันเหิบมันออกฤทธิ์
โอ้
เมียกวนเบิดคืน
บ้า มาจะฟังดู
เว้าก็เว้า สิเว้าสู่ฟัง ข่อยไปเล่นสากเสี่ยงตายมา
อู้ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมขับรถข้ามตึก
คักกว่าหั่น
บ้า
เดี๋ยวข่อยสิบอกสู่ฟังเด้อ
อืม
ฉากเสี่ยงตายของข่อยนี่ มื้อนั้นมีข่อยพ่อใหญ่ฮีโน่ อ่าวลุย ไปร้านคาราโอเกะมา
โอ้ยพวกนี้ ย่ามมีโซลอยแสลขาวขาวอวบอวบบ่เอิญละ ย่ามมีข่อยมีความย่ามนั่นนี่เอิญดีแท้ๆย่ามจังซี่หั่นเฮ้ย
ขึ้นฮอดขึ้นฮอดอยู่แต่ว่าเออนะ ข่อยสิบอกสู่ฟังเด้อโอ้ยนมงาม ขาวขาวตออ้อแตะแอะ นมเป็นนม ฝันบังพ้าวพุ่นเอานมหั่นน่ะ
โอ้ย
บอกสู่ฟังตามสไตล์ข่อยเลยมาละมือนี่นะ ปั๊บกอดเอวมันบ่ล่ะ
เออ
ใส่กอดเอวปึ๊บ ครูเขาก็ไปมันบ่ล่ะ
เออ
ทางนี้ก็ยกดำเอาดำเอาแล้วโอ้ยมีความสุข
เออจังไงต่อ
บ่โดนซะแล้ว
ว่า
มาแต่ไกลบักเทา เสียงนี่ข่อยคือคุ้นๆวะ
สำเนียงยังไง
สำเนียงคุ้นๆคล้ายๆอีเตงอีอยู่เฮือนวะ เลี้ยวไปบัดที่นี่แม่มึงเอ้ยบัดนี้มือขวาถือสากมือซ้ายมีมีด
เฮ้ยเจ้าลองเพลงต่อ
สันติ
หือ
เจ้าว่าข่อยเสียจังไหน
โอ้ยลองเพลงต่อเลยเนาะสู
เอออยู่กับตายบ่อยู่กับตายข่อยกับเพ่นซะแล้ว
นี่บทเสียงตายเจ้า
อ้า เป็นเจ้าเจ้าสิอยู่บ่
เออ
จักสิเจ้าสิเจอ
อยู่ อยู่กับตายบ่อยู่กับตาย
เออเจ้าสิว่าเจ้าสิเจอขวัญเจอ สากรบ่หรือว่าสิมีดก่อน
โอ้ยใส่เกียร์มาเพราะถ้าเกิดเกียร์ก็ตายแหละครับว่าเวิร์นเวิร์นเวิร์น <laughs> สมน้ำหนัก
นี่แหละเขาเรียกว่าฉากเสี่ยงตาย
จากเสียงตาย
เออ เขาเรียกฉากเสี่ยงตาย
เออเมื่อถนัดผู้ใส่
เป็น
ซ้ำนี่
เนาะ
เออพอดีเลยทนาย
เอา
ข่อยนำหาเจ้าเบิดมือเลยมื้อนี้
ครับท่านผู้ใหญ่มีอย่างกับผมครับ
เจ้าว่าข่อยมีเรื่องต้องคุยกัน
มีธุระอย่างไรครับ
เอา เอาคืนมาเงินข่อยคืนมา
เงินยังครับผม
เอา ก็ข่อยซื้อประกันน้ำเจ้าเนาะ เจ้าต้องคืนเงินข่อยตัว
ออเคสประกันนี่ผมส่งเข้าบริษัทแล้วครับบริษัทกะ เริ่มคุ้มครองแล้วครับ
เออ
คุ้มครองไอ้หยัง
เออ แล้วเจ้าเป็นหยัง เจ้าคือจังอยู่ดีสำบายดีอยู่เจ้าบ่ได้เจ็บได้เป็นเอ็นอุ่นเป็นพอกเป็นแผลยังก็บ่มีเจ้าสิมาเอาประกันหยัง
ข่อยบ่ได้เก็บได้ไขอิหยังเลยข่อยสบายดี
แน่
บ่ได้เหตุก็บ่มี
เออแล้วสิมาเอาหยังกับบ่ทันนำเพิ่นบัดนี้
โอ้
ถ้าบ่เก็บบ่ป่วยแล้วบริษัทเขาสิเคลมประกันให้ได้ยังไงล่ะครับพ่อผู้ใหญ่
เออ
ห่วย บ่เคลมจังได เงินบ่เสี่ยงไว้ใต้กระถางดอกไม้อยู่หน้าบ้านแหม หายเกลี้ยงตับ
เสียเงินเมีย
เออ
เฮ็ดได้บัดนี้
เอา
ต้องคืนตัวประกันแหมต้องคืนตัว
เอาเสิร์ชว่างได
โอ้ยนายผู้ใหญ่บ้าน มันคนละเสียงไง
เสียงอะไรบัดนี้
อันเจ้าเว้าน่ะมันเป็นการเสี่ยงเงิน อันกรมธรรม์ของเขาเนี่ยเป็นกรมธรรม์ประกันความเสี่ยงมันคนละเสี่ยงได้ด้วยนี่
อืม ตันบ่
อ่า
โอ้
ครับผม
ขอโทษขอโทษขอโทษ
เขาเสี่ยงไพ่บ่แม่นเสี่ยงเงินเที่ยวหน้าน่ะเสี่ยงดีๆ
เออ
เอ้ย ขอโทษขอโทษขอโทษ เออมือแรงเด้ออย่าลืมเด้อ
โอ้ยหากินน้ำความเสี่ยง
เอาเสียมือแรงดิ
น้องฟ้าเด้อ
โอเคโอเค
น้องฟ้าคาราโอเกะ
มา เงินคือเบิดแล้วสนะ เฮียอะไรเบิดแล้วดิ
ผู้ใหญ่บ้านจังไดวะ
เสี่ยงกับเสี่ยงบ่เป็น
เทื่อหน้าฮู้จักเสี่ยงดีๆแน่ล่ะ
โอเคโอเคไปแล้วไปแล้วโอ้
เอาน้องเลี้ยง
โอเคโอเค
ประกันความเสี่ยง
เจ้าเสี่ยงตาย ผู้นั้นเสี่ยงเงิน ผู้ใหญ่บ้านแล้วจับสลากออกมาเหรอ โอ้ยขี้ไล่แห้งโถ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 